ซับบ๊อก นะครับ อันนี้ติดเองก็เป็น ซับบ๊อก สิบ นิ้วนะครับ สั่งในออนไลน์เนาะ แล้วก็ ตัวจอเนี่ยจอ Android ขับเสียงกลางนะครับ แต่อันนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนดอกมาใหม่ แล้วก็เพิ่มเสียงแหลม tweet เป็นของ Kevlar ก็โอเคนะ ใช้ได้เลย คือผมตีตู้ก็ตีมาแล้ว ถ้าใครเห็นหลายๆคลิปของผมสรุป วันหนึ่งก็มาจบอยู่ที่ ซับบ๊อก เพราะว่าขับรถ อยากฟังแบบเบาๆ แล้วก็ให้มันมีเบสแน่นขึ้นมาอีกสักหน่อย แล้วตัวนี้เดินสายเอง ใช้ได้นะ เสียงก็ใช้ได้ ของผมมันเป็นสี่ประตูนะครับ หลายคนเขาบอกว่าให้ไปติดข้างหลังนะ แต่ว่าผมมองว่าปั๊มตรงนี้มันดีสุดแล้ว คือถ้าติดฝั่งข้างคนขับผลของมันคือเบสเนี่ยมันจะดังทั่วเลย เบสมันก็หึ่มทั่ว แต่ว่าจะมีแค่เพียงแค่คนคนนั่งข้างๆเนี่ย มันไม่กระหึ่มเท่ากับรอบข้าง แต่มันจะเน้นการกระแทกมากกว่า คือมันก็กระหึ่ม แต่เพียงแค่ว่าเบสนะเบสลอยเบสข้างอ่ะ มันจะสู้บริเวณผู้โดยสารรอบข้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าลำโพงมันอยู่ที่ตูดเต็มๆเนาะ มันก็กระแทกตึกๆๆเลย นะฮะ โดยรวมก็โอเค เพราะว่าผมเน้นเปิดเบาๆนะครับ กับ Mitsubishi Triton เปิดเบาๆเวลาที่เราขับรถ ถ้าเราปิด อ่ะอย่างนี้ อันนี้คือเราไม่ใช้ ซับบ๊อก แต่ถ้าเราใช้ ซับบ๊อก แนะนำให้ใส่หูฟังนะฮะ คือโดยรวม ซับบ๊อก ก็โอเคนะ ซับบ๊อก เนี่ยมันไม่ได้คือหึ่มอะไรมากนะฮะ เอ่อจุดประสงค์หลักของเขาเนี่ยเพื่อที่จะไปเติมเบสให้เบสมันแน่นขึ้น แต่ถ้าอยากได้แบบ กระหึ่ม อันนั้นต้องตีตู้ แต่ ซับบ๊อก สามารถทำให้เบสลงนิ่มได้ โดยการซื้อปีมาคั่นกลางระหว่างจอ Android กับตัว ซับบ๊อก นะฮะ ปีเจ็ดแบนเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันสามารถทำให้เบสนิ่มได้ นะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่อยากปรับอะไรไม่อยากต่ออะไรมากมาย ก็ต่อเพียวๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ